สวัสดีค่ะ พบกับชนิภาแก้วคงใน Midnight News ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีข่าวด่วนจากข้างๆมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นซอยรังสิตภิรมย์นะคะ หน้าหอเบเนดิกค่ะ เรามีสถานการณ์สดๆเลยนะคะ จากหน้าหอเบเนดิกค่ะ ซึ่งมีแมวตัวหนึ่งชื่อชื่อว่าเจ้าแต้มนะคะ ได้คาบนกกระจอกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนแรกมันยังไม่ตายค่ะ และตอนนี้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วละค่ะ เราไปชมสถานการณ์สดๆจากคุณนิกกี้ที่หน้าหอเบเนดิกกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญคุณนิกกี้ค่ะ เรามาข่าวด่วนค่ะ เพราะว่าไอ้แต้มค่ะมันกำลังคาบนกที่ยังไม่ตายค่ะ ตามมาค่ะ นี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไอ้แต้มมันกำลังคาบนกค่ะ นกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
มึนโอ นี่ต่อยเร็วยายอยากเร็วนกยังไม่ตาย
นี่เราจะมาติดตามสถานการณ์ด่วนกันตอนนี้นะคะ
แม่บอกว่าปล่อยได้ยินไหมปล่อย ปล่อย
โดนตีแล้วค่ะ
นี่ต่อยเลยนะ
เมียไม่ให้อยู่ด้วยนะแม่ไม่ให้อยู่นะปล่อยแล้วลูกปล่อยปล่อย
ปล่อยเลยนะ ปล่อย
ไอ้แต้มมันไม่ยอมปล่อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาติดตามสถานสถานการณ์ที่ไอ้แต้มนะคะ มันได้คาบนกนะคะ ตอนที่ยังไม่ตายแต่ตอนนี้นะคะ นกตัวนั้นได้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาติดตามกันนะคะ ซึ่งจะมีสองคนผู้ใจดีผู้ใจบุญนะคะ เป็นชาวหอที่เบเนดิกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะเขากำลังจะฝังเจ้านกตัวน้อยตัวนิดนะคะ ตอนนี้ค่ะมันน่าเศร้ามากจริงๆค่ะ นกตัวนั้นนะคะ ได้ จากกำลังถูกฝังแล้วนะคะ ขอดูนกหน่อยได้ไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือนกนะคะที่เสียชีวิตจากฝีมือไอ้แต้มนะคะ แมวชาวเบเนดิกค่ะ น่าสงสารมากเลยค่ะ เป็นนกพันธุ์อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ เออนกกระจอกค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เรามา ดูการฝังวิธีการฝังที่ถูกวิธีกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขุดก่อนค่ะ ขุดดิน ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณสถานที่ โรง เอ้ยเขาเรียกลานจอดรถลานจอดรถรถค่ะ ของเบเนดิกนะคะ เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาให้ เจ้านกกระจอกค่ะ ตอนนี้ค่ะทำการฝังแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็กำลังจะขุดเอาดินดินกลบค่ะ ก่อนอื่นอ่าเราเอาดินกลบแล้วนะคะ นี่ค่ะเอาดินกลบแล้วค่ะ น่าเศร้ามากเลยนะคะ
มันไม่ใช่ดินมันคือทราย
ค่ะ มันเป็นดินดินแบบไม่ใช่
ถ้าตามธรรมเนียมเราต้องเหยียบ
ยากหน่อย ค่ะแล้ว
ไม่ต้องเหยียบนะไม่ต้องเหยียบ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงอันนี้ค่ะมานะคะ แล้วก็วางบนหน้าหน้าที่ฝังศพค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนร่วมไว้อาลัยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกับกับสถานการณ์การฝังศพนกกระจอกที่ไอ้แต้ม <laughs> ทำเสียชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณนิกกี้มากนะคะ ถ้ามีสถานการณ์คืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ช่วงนี้กลับไปชมรายการปกติทางสถานีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ